วันนี้จะพามาไหว้หลวงพ่อเจริญวัดธัญญวารีครับ อยู่ตำบลไร่รถอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีสำหรับใครที่มาสักการะองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่อำเภอดอนเจดีย์อย่าลืมมาสักการะหลวงพ่อเจริญวัดธัญญวารีหรือวัดหนองนาครับ หลวงพ่อเจริญวัดธัญญวารีท่านเป็นเกจิ คณาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ทั้งในเขตพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี และนอกเขตมากมายครับ ซึ่งวัตถุมงคลของท่านมีความนิยมและมีประสบการณ์สูงมากๆครับ ยกตัวอย่างเช่นเหรียญรุ่นแรก 5 รอบนะครับ สร้างในปีพศ 2512 มีมูลค่าการซื้อขายในปัจจุบัน หลักพันปลายๆถึงหลักหมื่นครับ ท่านใดสนใจที่จะมาสักการะขอพรหลวงพ่อนะครับ ทางวัดก็จะเปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 5 โมงเย็นครับ ก็ทางวัดยินดีต้อนรับนะครับ ถือว่าเป็นสิริมงคลได้สักการะหลวงพ่อ ซึ่งชื่อท่านแล้วก็มีแต่ทำกิจการใด ๆ ก็เจริญเจริญครับ สวัสดีครับ